แพนเค้ก คบพี่หมีสิบปีเตรียมแย้มข่าวดีรอจังหวะที่เหมาะสม แพนเค้กคบพี่หมีสิบปี เพิ่งจะลงรูปหวานหวานฉลองครบรอบสิบปี ที่คบหากันสำหรับคู่รักแพนเค้กเขมนิจจามิกร และสารวัตรหมีศักดิ์สุนทรเปรมานนท์ ทำเอาแฟนๆลุ้นข่าวดีกันยกใหญ่ ล่าสุด ยี่สิบแปด พฤศจิกายน หกสี่ แพนเค้กมาร่วมพิธีบวงสรวงภาพยนตร์เรื่อง The World of Killing People และได้เปิดใจถึงการวางแพลนวิวาห์ โดยแพนเค้กเผยว่า ครบรอบ สิบ ปี ดีค่ะผ่านไปเร็วคะ ทุกคนก็ลุ้นว่าวันนั้นจะขอแต่งงาน ยังไม่มีอะไรคะ ยังเหมือนเดิม ช่วงนี้ก็รอจังหวะเวลาที่เหมาะสมค่ะ ตอนนี้หลังจากที่เราได้กลับมาทำงาน ก็ค่อนข้างยุ่งนิดนึง ก็เลยสบายสบายกันนะช่วงนี้ เดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ากันอีกที สิบ ปีที่ผ่านมาดีไหม ดีค่ะดีมันก็ผ่านอะไรมาหลากหลายอย่าง มีทุกมุมทุกแบบไม่ใช่มีเฉพาะ part ที่โอเคตลอด แต่เราก็คิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่โอเค ก็ขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีต่อไปค่ะ ก่อนหน้านี้เห็นเคยบอกได้ไปดูฤกษ์แต่งมา คะ ก็มีสอบถามมีดูอยู่ก็อย่างที่บอกค่ะเดี๋ยวรอจังหวะที่มันเหมาะเดี๋ยวปีหน้าว่ากันอีกทีหนึ่ง เรียนจบแล้วใช่ไหม จบแล้ว บอกไว้ว่าถ้าจบแล้วจะเริ่ม หมายถึงว่ามีวันต่างๆ คืออย่างที่บอกคือเราดูจังหวะเวลา ดูสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง ให้เป็นเรื่องดีเรื่องดีทุกวันดีกว่าค่ะ ได้คุยกันถึงไหนแล้ว เช่นทีมงาน ไม่ได้คุยถึงเบอร์นั้นคือเราค่อนข้างชิลก็เลยสบายสบายกันนิดนึง อย่างที่บอกว่ารอดูเวลาแล้วค่อย plan กันต่อว่าเป็นยังไงค่ะ ต้องเตรียมสวยไว้ทุกวันไหม เผื่อมีเซอร์ไพรส์ เป็นหน้าสดทุกวัน เอาเป็นธรรมชาติดีกว่า ไม่ได้มี plan อะไรคือบอกกันว่าอย่าเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่ากลัวตกใจ ก็เอาที่เป็นธรรมชาติดีกว่าค่ะ แล้วเราก็สิบปีก็ได้พูดได้คุยอะไรต่างๆให้สบายๆ เป็นธรรมชาติของพวกเราดีกว่า สัมภาษณ์มาหลายท่าน ก่อนจะถูกขอแต่งก็พูดแบบนี้ แต่ปุ๊บปั๊บคือไม่รู้ตัวใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวรอดูดีกว่าแต่ณตอนนี้ ไม่มีอะไรก็เหมือนเดิม ยังดูแลกันดีเหมือนเดิมใช่ไหม เหมือนเดิมค่ะ คบเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเพราะกลับมาในช่วงการทำงานทุกคนก็ต่างคนต่างยุ่งเวลาก็เหมือนเดิมก็เลยค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันทุกวัน ฝากถึงแฟนๆที่คอยลุ้นกัน ขอบคุณทุกคนจริงๆที่คุณแม่สัมภาษณ์ไปพี่ๆก็มีส่งข้อความมาแสดงความยินดี ขอบคุณทุกคนมากๆเราอยู่ในสายตากันตลอด ก็เดี๋ยวดูจังหวะเวลาที่สมควรแล้วเดี๋ยวเรา plan กันต่ออีกทีหนึ่ง คุณแม่บอกว่าสินสอดไม่ต้องแล้วก็ได้ อันนี้เดี๋ยวเป็นเรื่องในสองครอบครัวกันนะคะ แต่จริงๆฝั่งพี่หมีเป็นคนจัดการดูแลใช่ไหม ใช่ค่ะ โดยหลักก็คงเป็นตรงนั้นแต่เดี๋ยวช่วยกันดูอีกทีหนึ่งค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเราและอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ